สวัสดีครับ ผมพี่เฟรนเทรน Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่องพี่เฟรนเทรน Lazada นะครับ กับผมนะครับผมเฟรนนะครับเป็น Lazstar นะฮะ Certified Trainer ของ Lazada นะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังเป็น Lazada Seller Ambassador อีกด้วยนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube เพจ Facebook ของผมเองด้วยนะครับ วันนี้นะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยนะครับกำลังนั่งเอาสินค้าของผมเองเนี่ยเข้าร่วมแคมเปญนะครับแล้วก็เหลือบไปเห็นว่าเอ๊ะมันมีแคมเปญแบบใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับจากหน้าจอนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะฮะนั่นก็คือ Coin Day Flexi Coin นะครับผมก็เลยเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังงงสงสัยนะครับประกอบกับมี เพื่อนๆนะครับที่เป็นคนที่ตามอยู่เนี่ยเขาก็ทักมาถามว่าไอ้แคมเปญนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับเข้ายังไงแล้วมีผลอะไรบ้างนะครับผมก็เลยเข้ามาทดลองทำกับตัวเองของร้านค้าตัวเองนะครับแล้วก็เลยเอามาแชร์บอกต่อนะครับมาเป็นที่นี่ที่แรกเลยนะครับ มาดูข้อกำหนดกันก่อนกันละกันนะครับตัว Flexi Coin หรือว่า Coin Day Flexi Coin เนี่ยส่วนลดสินค้าจากเหรียญนี่คืออะไรนะครับผมจะมาขยาย นะครับในส่วนของเงื่อนไขให้ฟังนะครับอันดับแรกนะครับส่วนลดเนี่ยนะครับต้องมากกว่าส่วนลดที่เข้าในแคมเปญอื่นหมายความว่าถ้าจะเข้าร่วมแคมเปญนี้เนี่ยนะครับส่วนลดจะต้องมากกว่าแคมเปญที่เคยเข้าร่วมมาแล้วนะครับซึ่งเขาจะมีกำหนดให้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับต่อมานั้นก็คือแคมเปญนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ Laz Coin นั่นหมายความว่าลูกค้าสามารถที่จะเอาเหรียญมาแลกเป็นส่วนลดได้นะครับ ต่อมานะครับข้อ3นะฮะร้านค้านะครับจะต้องลดราคา 5% นะครับหมายความว่าอย่างน้อยๆเนี่ยสินค้าราคา100ต้องลดไป5บาทนะครับและนะครับลูกค้าสามารถที่จะเอาคอยเนี่ยมาแลกเป็นส่วนลดนะครับได้ถึง 10% โดยร้านค้าเป็นคนออกส่วนลดนะครับเป็นคนออกส่วนลดเองนะครับซึ่งไอตัว Laz Coin หรือ Coin Day แบบเดิมเนี่ยนะครับ จะเป็นการแจกฟรี นะครับแต่ตัวนี้นะครับตัว Flexi Coin เนี่ยจะเป็นการที่ให้ร้านค้าเนี่ยลดก่อน 5% และลูกค้าเอาเหรียญมาลดได้อีก 10% นะครับนั่นหมายความว่าลูกค้าจะได้รับส่วนลดไม่เกิน 15% นะครับซึ่ง Lazada บอกว่า สิ่งที่ร้านค้าได้รับก็คือจะไปปรากฏอยู่ที่จุดแลกเหรียญหรือแลกของรางวัลซึ่งทำให้สินค้าของเราเนี่ยมีช่องทางในการที่ให้ลูกค้าเข้ามาเห็นมากขึ้นนะครับในขณะที่นะครับ หลังจากที่นะครับเราไปเห็นแล้วเนี่ยสินค้าเราไปเห็นที่ตัวหน้าในส่วนของการแลกของรางวัลแล้วเนี่ยนะครับ สินค้าของเรานะครับลูกค้ากดเข้ามาจะ ได้ traffic ทันทีแม้จะไม่ได้แลกเหรียญนะครับนั่นก็คือตัวที่เพิ่ม นะครับการได้ traffic เพิ่มเติมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะครับลองเข้าดูนะครับเพราะว่าลองเลือกดูก็ได้อาจจะไม่ต้องเข้าทุกรายการนะครับแต่ผมมองว่ามันมีตัวใหม่ออกมาเนี่ยก็อยากให้ร้านค้าผู้ขายทุกคนเนี่ยทดลองดูนะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เพิ่มโอกาสในการสร้างยอดขายและสร้าง traffic ด้วยนะครับช่วงนี้มีอะไรลองก่อนเลยครับนะครับง่ายๆนะฮะเราก็กดมาเข้าร่วมนะครับกดเข้าร่วมซึ่งเรายังสามารถส่งนำข้อมูลออกส่งผ่านไฟล์ Excel เหมือนที่ผมเคยสอนไปแล้วก็ได้นะครับหรือจะกดเพิ่มทีละรายการอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีสินค้านะครับซึ่งสมมติผมจะ test นะครับให้เข้าสัก1รายการนะครับผม test เป็นตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ผมเองนะครับเนโกแคร์นะครับผงซักฟอกกำจัดขนแมวนะครับเนี่ยฮะเขาก็ใช้ลด132 บาท เห็นไหมครับนี่นะครับเขาก็จะมีราคาเฉลี่ยในรอบ30วัน60วัน90วันมาแล้วก็ให้ลดประมาณ 5% เท่ากับ 132.05 นะครับเราก็ใส่เลยไปนะครับแล้วกดส่งเท่านี้ครับสินค้าของเราเนี่ยนะครับก็จะถูก จัดสรรอยู่ในตัว Flexi Coin แล้วนะครับอันนี้ลองเล่นดูนะคือมันจะต่างจากตัวแคมเปญ Coin Day ปกตินะครับซึ่ง Coin Day ปกติอยู่ที่โปรเดตเฉพาะคุณนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นการแจกของฟรีเลยนะครับแจกของฟรีซึ่งผมก็ทดลองมาแล้วก็จะได้ traffic ได้ตัวคนติดตามร้านค้าเพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นงานอธิบายคร่าวๆนะครับสามารถที่จะเข้าร่วมแคมเปญตัวนี้ได้นะครับผมโอเคนะครับหากวันนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยชอบคลิปของผมนะครับยังไงฝากกดลิงก์ด้านล่างนะครับเป็นการสนับสนุนช่องของผมเองนะครับแล้วก็ถ้าไม่สะดวกฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งให้ก็แล้วกันนะครับเท่านี้เนี่ยก็เป็นการสนับสนุนช่องผมแล้วนะครับยังไงวันนี้เนี่ยลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ